มี
ก็ไม่รู้พ่อเก็บลงจากรถ
นี่ไม่ใช่อ่ะ
เก็บในนานแล้วแต่พ่อไว้ในกล่องพ่อเลยไปค้นหาของ
เด็กน้อยก็
เบลไม่สายตาไหมของเบลของปีมของอะไรไหม
ไม่ใช่ค่ะเด็กเขาจะไม่ใส่แบบนี้
ภูเขา
เรื่องของพี่เบล
นี่ว่าขนมันทั้งมีกระปงกาแฟเก็บลงจาก ของแม่ล้วนๆเลยพวกนี้
ใช่ค่ะอันนี้ของแม่
นี่ได้แล้วได้ที่ตั้งแล้ว
นี่ตั้งรางวัล
ไม่ใช่ตั้งโทรศัพท์ไม่ได้หัวเว่ยนั่นนะ น้องโบน้องแจนไปต่อกับวงไปครับโบแจนนี่คือพ่อถามก่อนปิดวงแล้ว พ่อถามปิดวงแล้วแจนก็ยังว่ายังยังอยากศึกษา กับหมอลำไปอีกอยู่ โบพ่อก็ถามก่อนที่จะบรรจุชื่อไปเมืองนอก ว่าจะอยู่กับพ่อต่อไหม เขาก็บอกว่าต่อถ้าต่อพ่อก็เลย ส่งชื่อให้เข้าไป ออสเตรเลียด้วย ตามความรู้สึกพ่อว่านนท์เนี่ยเป็นได้ทุกอย่างเลยล่ะครับสำหรับนนท์นะ พ่อเอกก็สิลงอยู่ครับ
อ๋ออยู่ใกล้ร้านพี่เอ็มเลยครับ ครับ
พ่อเอกก็สิลงอยู่ กำลังหาหม่องไปอยู่ ไปวงอื่นเขาเจ้าก็สิบ่รับอีกละ อย่างนี้ไปตั้งวงเองอยู่ <laughs> ขอบคุณบ้านระเบียบนะครับที่ให้โอกาสพ่อได้ อาศัยบุญบารมีมาถึงกับห้าสิบกว่าปี <laughs> ขอบคุณผู้บริหารทุกคนนะครับ ที่ให้โอกาสผู้ใหญ่น่ารักน่ารักอย่างพ่อ <laughs> ลงบ่เนี่ย
อะไรครับ
จะลงไหม
ลงไปไหนอะ
ลงบันไดนี้เดี๋ยว
ลงบ้าน <laughs> ลงบ้าน
บ่สนามกีฬาก็ ไปเรียนตัว โบ้ได้ไปออสเตรเลียครับแต่แพท เจ๊แพทมีไหม
พี่ป้าบอกว่าพ่อจะไปหยองสินกับผมไหม
<laughs> ถ้าไม่มีเพลงใหม่ให้ลูก ศิลปินคงไม่มีใครอยากอยู่ อันนี้ มีนะเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ใจเขาครับเพราะว่าตอนนี้มันมันเรื่องธุรกิจมันมันเข้ามามาครอบงำนะครับเรื่องธุรกิจมันเข้ามาครอบงำในวงการบันเทิง ครับคือสามารถซื้อตัวกันได้คือนักฟุตบอลเนี่ยพี่น้องครับ คือทุกคนก็ต้องมองหาสิ่งที่ว่า เออ แม้แต่พี่น้องคือกันเนาะ เอาคันลอง ลองว่า ไปอะไร เฮ็ดงานบริษัทนี้ พอบริษัทนี้มาจ้างให้ ก็คือเสนอสิ่งดีๆให้เยอะกว่าประมาณนั้นน่ะ ก็ผมก็ว่าทุกคนก็ต้อง ต้อง ต้อง ต้องอยากคว้าโอกาสไว้หาสิ่งที่ดีให้กับเจ้าของครับ
หาสิ่งที่ดี
เรื่องเพลงเนี่ยบ่น่าจะใช่ปัญหา เพราะว่าถึงพ่อไม่ทำเขาก็ทำเองอยู่แล้ว คือบางคนเนี่ยพ่อบ่เฮ็ดให้เพราะว่าเขาเจตนาที่อยากทำเอง เขาอยากทำกันเองประมาณนั้น จั่งเจ๋งเป้งเนี่ยพ่อก็ให้ท่องเพลงตั้งแต่แต่โดนแล้วเด้ รอแต่ไปใส่เสียงปิดวง แต่ก็ด้วยความที่คิดว่า เออ คือเรามันมันบ่แม่นนักธุรกิจเนาะ ของเรามันก็ไปเฮ็ดหมอลำตามอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ส่งเสริมกันไปเรื่อยๆ ปั้นคนสร้างคน ให้เป็นให้ที่ให้คนรู้จัก เราก็บ่ได้จำเป็นว่าเราอยาก
กินยัง
เออ ดึงซื้อคนผู้ใดมา หรือขายลูกคนใดไป เขาจะว่าสร้างให้คนรู้จัก อย่างน้อย เออ ออกไปให้เขาว่า เออ มาจากระเบียบ เขาก็ภาคภูมิใจตรงนั้นนะครับ ได้หมดครับศิลปินพ่อ พ่อมั่นใจใน ในตัวลูกพ่อทุกคนที่อยู่ ที่ยังอยู่นะครับ บ่ว่าจะเป็น อ่า นาเดียว บ่ว่าจะเป็นนนท์ บ่ว่าจะเป็นโบ หรืออีกหลายๆคนนะครับ พ่อคิดว่าทุกคนมีศักยภาพหมดทุกคนนะครับ แต่พ่อก็ว่า อ่า คือด้วยความที่คำว่าทีมเวิร์กนะพี่น้องเนาะ คำว่าทีมเวิร์กพ่อก็บ่อยากให้ไผไปไสจักคนนะครับ แต่ในเมื่อลูก อ่า อาจจะมีทางที่ดีกว่า อ่า ทางที่ดีกว่า เราก็ อ่า โอเค ถ้ามันทำให้ไปแล้วลูกได้ดี ลูกเจริญ อนาคตที่ดี เราก็ยินดีกับลูก เราก็ยินดีกับลูก บ่แม่นว่าเราสิไปขวางทางเขาไว้เนาะ
ครบแล้วสิบรอบ
มันสิบ่จุกติลูก คือเรื่องใหม่อะ คือลูก ลูกแต่งอยู่แล้ว เพราะลูกคุย คุยกับพ่อมาแต่โดนแล้วเรื่อง เรื่องลำ แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าลูกไปแล้วลูกทำไม่ได้ ลูกอยู่ไสลูกก็แต่งได้คือเก่าครับ เรื่องก่อนลำมันท็อปไปอยู่กรุงเทพหรือท็อปไปอยู่เมืองนอก ท็อปก็ยังสามารถแต่งได้คือเก่า จะโทรมาทำไมล่ะตอนคนไลฟ์เนี่ย
ใครวะ
ป้าติ๋ม พอดีป้าติ๋มโทรมา ครับ แล้วอะไรนะให้ร้องเพลงหน่อยคืออะไร นางเอกแต้วอย่าลงเด้อครับรักรัก นางเอกแต้วขัน ลงก็ ไม่ตั้งวงเท่านั้นแหล้วคือรุ่นนี้เราคือไม่ได้ตั้งวงนะครับ คันรุ่นลงจากพอแล้วก็คือต้องตั้งวง คือสิว่าให้ไปเป็นลูกน้องคน คันผู้ใดไปเป็นลูกน้องคนอยู่ก็แสดงว่าเรียนบ่จบ
แสดงว่าพ่อยังเรียนกับปู่ไม่จบ
ฮะ
แสดงว่าพ่อยังเรียนกับปู่ไม่จบ <laughs> โอ้ยทั้งวงเนี่ย
ทำไม จบแล้วเขาให้เป็นศาสตราจารย์แล้วก็เลยเลยตั้งวงไม่ได้ เป็นอธิการอยู่นี่แหละ <laughs> ใครมีคำถามอะไรถามมาเลยนะครับ ใครมีคำถามอย่างถามมาเลยพอสิตอบให้ สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีทุกคนที่เข้ามามีใครลงบ้างครับพ่อ ตามตามที่พ่อรู้ตอนนี้ก็คือ หนึ่งหนึ่งคำแคนมาลาแล้ว เจ๋งเป้งถ้าไม่มาวันนี้ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ ธนาชัย คำว่าลาคำว่าลงยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แจ้งความจำนงมาแต่พ่อเปียก็ได้พูดคุยไปเบื้องต้นแล้ว ว่าไม่อยากให้ไปไหนยังอยากให้อยู่ช่วยอยู่ ยังอยากให้อยู่ช่วยอยู่อันนี้พ่อเปียคุยแต่แต่คือโทรมาหาพ่อบอกว่าอยากจะมาลา พ่อก็เลยซักไปนั่นแหละว่าจะไปทำอะไรยังไงไปขึ้นไหนอะไรยังไง เขาก็ ยังไม่ชัดเจนก็บอกแต่ว่าอยากไม่อยากพลาดโอกาสนี้ แล้วก็อยากมาปรึกษาพ่อกับ ผู้บริหารด้วย ประมาณนี้พอพ่อแล้วพ่อเปียฟังพ่อเปียก็เลยคุยโทรไปหาลูก ก็ก็พ่อเปียก็อาจจะพูดเออเอาคนเดียวเออเอาคนเดียว <laughs> แก <coughs> ธนาชัยก็ก็เลยยังลำบากใจก็เลยยังเลยโทรกลับมาหาพ่อก็ยังยืนยันว่าอยากไป อยากไปอยู่อยากขอโอกาส เอออยากขอโอกาสอยากไปทำจุดนี้ ก็เลยว่าอ่าถ้างั้นมาคุยคุยพร้อมกับทั้งพ่อเปียทั้งพ่อเอ๊ะพรุ่งนี้พร้อมกันเลยลูกเราจะได้เออรู้ว่าจะให้คำปรึกษาอะไรยังไงกับลูก แต่คือคำว่าลาน่ะก็คือ ลา ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละเพียงแต่ว่าคืออยากไปสวยๆงามๆโดยที่ว่าให้หัวหน้าเข้าใจประมาณนี้แหละให้หัวหน้าเข้าใจให้ผู้บริหารเข้าใจ ที่จะโดยจะต้องไม่ต้องว่าเออไปรับหลังแล้วไปนินทาอะไรกันอ่าเหมือนเหมือนคนอื่นประมาณเนี้ยก็เลยลูกก็เลยอยากขอเข้ามาชี้แจงอ่าสาเหตุต้นเหตุและที่มาที่ไปที่จะไปและที่จะทำพรุ่งนี้นะครับแดนเก่าก็ลงหลายแท้ค่ะแดนเก่าที่ที่ลงเพราะว่าหนึ่งปฏิบัติตามกฎไม่ได้สองไม่รักษากฎไม่รักษาระเบียบสามอ่ามันหลายอย่างพี่น้องคือคือคำว่าแดนมันมันจะมีแต่กลุ่มเกย์กลุ่มกระเทยที่เว้าหยังบ่ลงรอยกันเนาะพี่น้องเนาะบางเที่ยผู้ใหญ่บอกผู้น้อยก็บ่ได้จังซี้ผู้น้อยเถียงจังซี้ผู้ลางคนก็เออสามมื้อดีสี่มื้อเฮ็ดจั่งซี้ผู้ลางคนก็เลือกมื้อที่สิเต้นมื้อแม่มามื้อมาลัยหลายกูจั่งเต้นกูจั่งทำจั่งซี้ก็มีแต่พอเขาลงไปแล้วเขาจะไปพูดยังไงอันนั้นคือเราไม่รู้เพราะว่าก่อนที่เราจะคัดออกเราก็จะมีการถามเพื่อนในกลุ่มว่าคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไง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 เขาก็สิถามว่าจั่งสิมาพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งแต่การที่ลงไปแล้วเออเขาก็สิไปว่าว่าเออพ่อบ่เป็นธรรมพ่ออ่าฉันบ่แม่นลูกรักฉันบ่แม่นเด็กผู้นั้นเด็กผู้นี้เออเขาก็จะไปพูดแต่คือถ้าอยากรู้จริงๆก็คือมาถามกลุ่มที่ยังอยู่ว่าเอาไอ้นี่นั่งนี่คือได้ออกคือได้ไปประมาณนี้มีใครจะถามอะไรอีกครับอยากให้หมอบีบีเอคู่ครับโอ้หมอบีบีได้เสียงพอไปหลายพวกทั้งจางทั้งแหล่ <laughs> หมอบีเสียงดีขึ้นน้องฟิล์มกับใครอยู่แล้วลูกพ่อเปียเสียงดีทุกคนแฟมฟิล์มแฟมฟิล์มพลอยนี่คือเสียงดีทุกคนลูกพ่อเปียแต่ลูกพ่อเอนี่จางไหลทุกคนเบลบีเบลบีหนองน้องพักนี่บ่เคยได้ยินร้องเลยน้องบีน้องจีนี่ก็ก็จะถือว่านิดนึงอยู่กันไปสายเขาพวกในวงเก่งทุกคนฝึกฝนครับ อ๋อ ที่เชอรี่โพสต์ว่าขอบคุณพ่อที่ให้โอกาส อันนี้ก็บางคนก็จะเข้าใจว่าเชอรี่จะกลับมา แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ คือเชอรี่ โทรมาขอคิวพ่อ คิวนั่นคือขอคิวหยอ เออไม่ใช่ ขอคิวนรากร กับคิวแต้วไปถ่าย เอ็ม วี ให้ที่วัดสระกำแพงศรีสะเกษ พ่อก็เลยอนุญาตให้ทั้งแต้วทั้งนรากรไปเล่น เอ็ม วี ให้ เขาก็เลยขอบคุณพ่อ และพ่อก็ ถามข่าวทุกสุข แล้วก็อวยพรให้ลูกเหมือนที่พ่อเคยเป็น คือเหมือนเป็นปัจจุบันนี้แหละ เขาก็ ซาบซึ้งใจดีใจ เขาก็เลยขอบคุณมาทางเพจนะครับ ตลบอยู่ครบวะจ้า ตามที่พ่อถามเนาะ ก็คือเอ็มออนก็ยังอยู่ น้ำก็ยังอยู่ ตุ๊บตับ ก็ไม่ได้ว่าจะไปไหน แต่ตุ๊บตับปีนี้ขอพักร่างกาย ไม่ไปอีเวนต์ ไม่ไปมินิ อันนี้ตุ๊บตับเนาะ สำหรับน้ำกับเอ็มออน ก็งานไหนที่จะให้ลูกไปด้วย งานไหนที่จะต้อง ให้ลูกดูแลช่วย ลูกสองคนก็พร้อมที่จะไปกับพ่อตลอดเวลา อันนี้คือน้ำกับเอ็มออน พ่อวินล่ะ พ่อ พ่อวินก็บ่เห็นว่าสิไปไสเด้ เราก็มีแค่ว่า พักวงเราก็ไปเฮ็ดงานเราปกติ เฮ็ดงานเราก็เฮ็ดบ่ได้โดนดอก เพราะว่า เดี๋ยวเดือนสิงหาก็ได้เข้ามาซ้อมกันอีกแล้ว ยายหาอยู่บ่ ได้หา ก็ตอนนี้ก็ยังบ่ได้แจ้งว่าจะไป ทางไหน ครับตอนนี้ยังบ่ได้แจ้ง เดี๋ยวเพิ่นไปคุยกับลูกกับเมียเพิ่นอยู่ <laughs> ผู้เมียก็อยากให้ไปอยู่นำกันผู้เมียกันอยากให้ไปอยู่นำไอ้ ลูกนกนำ เสียงวีหก ผู้ผัวก็ทางพี่ใกล้บ้านเจ้าของ เลยอยากอยู่ก็เลยเอาไปคุยกันก่อนลูกคือคือไปไสพ่อก็บ่ได้ว่าทางนั้นก็วงลูกเจ้าของอืมถ้าเพิ่นก็วงลูกเจ้าของ คือธรรมดาผัวเมียเพิ่นอยากอยู่นำกันเนาะแต่ว่าหาก็ยังบ่ทันได้ตัดสินใจว่า จะไปอยู่ที่นู่นแต่ก็ขอไปปรึกษาหารือกันก่อนอันนี้หมายถึงย้ายหาได้อพี่น้อง กุ้งธินกรรอบรอบมินิรอบนี้ยังยังไม่ได้ไปครับเพราะว่าเห็นลูก ขายของเห็นลูกอะไรอยู่ก็เลย ยังยังยัง ยังไม่กวนลูก ว่ากุ้งก็เก่ง กุ้งเก่งกุ้งเป็นคนขยันนะพี่น้อง ขยันทำมาหากิน บ่ผิดกับไผบ่ว่าไผเป็น โยนอีหยังให้เฮ็ดเอาเบิดรับเอาเบิด ก็ พี่กล้วยกลับมาบ่ครับ กล้วยก็บ่ได้กลับมาครับแต่คือคำว่าลูกพ่อเนาะพี่น้องก็คือพ่อเคยบอกแหละลูกพ่อไม่ว่าพ่อจะไปอยู่ที่ไหนเขามีโอกาสก็ผ่านไปผ่านมา แวะมากราบแวะมาขอพรเพราะว่าคือพ่อเคยบอกลูกผู้ใดออกไปพ่อบ่เคยสั่งพ่อไม่ได้แบบว่าอวยพรส่งท้าย เพราะว่าพ่อพ่อก็บ่ได้หวังหยังหลาย หวังแค่ว่าเออวันนี้พ่อตายให้ลูกมารวมตัวกันให้พ่อหน่อยแค่นั้นแหละ <laughs> ลูกที่เติบโตที่มีชื่อมีเสียงจากวง บ่ได้ขอหยังอีหลี เออ วันที่พ่อตายก็ก็ร่วมตัวกันมาวางดอกไม้จันทน์ให้พ่อแค่นั้นล่ะ <laughs> เพราะว่าคันเราไปเครียดให้เขาซะสร้างเขาแล้ว มันมันเป็นทุกข์กับเจ้าของแหมพี่น้อง มันเป็นทุกข์กับเจ้าของพ้อหน้ากันก็สิมาหลบ